เตรียมพบกับเซ็นเซอร์กล้องที่อาจพลิกโฉมอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟน แต่สิ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายภาพยุคใหม่ หรือแค่ความฟุ้งซ่านของเทคโนโลยีล้ำสมัย มาดูข่าวลือที่น่าสนใจนี้กันเลยค่ะและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม ความละเอียดระดับ สองร้อย เอ็ม พี ที่อาจเปลี่ยนเกมการถ่ายภาพมือถือไปตลอดกาล ข่าวลือเกี่ยวกับเซ็นเซอร์กล้องของ Sony ที่มีความละเอียดสูงถึง สองร้อย เอ็ม พี กำลังกลายเป็นหัวข้อที่ผู้ใช้สมาร์ทโฟนหลายคนเฝ้าติดตามอย่างไม่ขาดสายล่าสุด ได้มีข้อมูลใหม่ๆ ออกมาเสริมเติมว่าอาจใช้ชื่อรหัส LYT เก้าหนึ่งศูนย์ และต้องบอกเลยว่าสเปคของมันนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความน่าสนใจจนแทบจะไม่น่าเชื่อ ตามข้อมูลจากทวิตเตอร์ชื่อดังอย่าง Phonebu เผยว่า LYT เก้าหนึ่งศูนย์ จะเป็นเซ็นเซอร์กล้องตัวแรกของ Sony ที่มาพร้อมกับความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี ด้วยขนาดเซ็นเซอร์เศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งใหญ่กว่า ISOCELL เอช พี สอง ของ Samsung ที่มีขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สาม นิ้ว เซ็นเซอร์นี้ใช้ใน Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra และยังมีขนาดพิกเซล ศูนย์จุดเจ็ด เอ็ม ขณะที่ เอช พี สอง มี ศูนย์จุดหก เอ็ม เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นลองจินตนาการถึงมันแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่านี้จะช่วยให้รับแสงได้มากขึ้น ส่งผลให้ภาพมีคุณภาพดีขึ้นในทุกสภาพแสงไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือยามเย็น ด้วยความละเอียดสูงถึง สองร้อย เอ็ม พี เช่นนี้เราคาดว่า LYT เก้าหนึ่งศูนย์ จะรองรับการซูมแบบ In Sensor ได้สูงถึง สอง เท่าและ สี่ เท่าเลยทีเดียว ซึ่งหมายถึงการซูมที่คมชัดโดยไม่สูญเสียรายละเอียดมากนัก สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้จัก In Sensor Zoom มันคือเทคโนโลยีที่เซ็นเซอร์เองจัดการซูมภาพภายในทำให้ภาพไม่เบลอเหมือนซูมดิจิตอลทั่วไป นอกจากนี้เซ็นเซอร์นี้ยังเน้นเรื่องช่วงไดนามิก และประสิทธิภาพการทำงานโดยมีรายงานว่าช่วงไดนามิกจะกว้างกว่า หนึ่งร้อย ดี บี สิ่งนี้ช่วยให้การเก็บแสงแบบ HDR High Dynamic Range ที่ช่วยปรับความแตกต่างของแสง เงาในภาพให้สมดุลมากขึ้นทำงานได้ดีเยี่ยมแม้ ในสภาพแสงที่ท้าทาย เช่นการถ่ายภาพ ในที่มืด หรือมีแสงจ้าและมืดผสมกัน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม เซ็นเซอร์ตัวนี้ใช้เทคโนโลยี Remosaic สอง แบบได้แก่ คิว บี ซี สำหรับความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี และ คิว คิว บี ซี สำหรับ สองร้อย เอ็ม พี เพื่อปรับปรุงทั้งความเร็วในการจับภาพ และประสิทธิภาพการประมวลผลเช่นการลดเวลาในการโฟกัส หรือการประมวลผลภาพหลังถ่าย สำหรับผู้ที่อยากรู้เพิ่มลองนึกถึงการถ่ายภาพต่อเนื่องที่เร็วขึ้นแบบไม่กระตุกเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไป นอกจากนี้การบันทึกวิดีโอจะรองรับสูงสุดที่ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส หรือ แปด เค สามสิบ เอฟ พี เอส และทั้งสองแบบยังรองรับ HDR อีกด้วยทำให้วิดีโอของคุณดูนุ่มนวลและสมจริงมากขึ้นไม่ว่าจะ เป็นการถ่ายคลิปกีฬาหรือทิวทัศน์ ด้วยสเปคระดับท็อปสุดๆ แบบนี้เราเลยคาดการณ์กันว่าสมาร์ทโฟน เรือธงระดับ Ultra ของแบรนด์อย่าง OPPO vivo Xiaomi อาจเลือกใช้เซ็นเซอร์กล้องตัวนี้ในปีหน้า ซึ่งจะทำให้กลุ่มสมาร์ทโฟนเหล่านี้กลายเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับคนรักการถ่ายภาพมือถือแต่รู้ไหมคะ นี่อาจเป็นจุดที่เกิดความขัดแย้ง เพราะบางคนบอกว่าการไล่ตามความละเอียดสูงๆ แบบนี้อาจไม่จำเป็นสำหรับการใช้งานจริง และอาจทำให้ไฟล์ภาพใหญ่ จนกินพื้นที่เก็บข้อมูลหรือใช้แบตเตอรี่มากขึ้น แต่ในทางกลับกันมันอาจเปิดโอกาส ให้ครีเอเตอร์มืออาชีพได้สร้างสรรค์ คาได้ดียิ่งขึ้นเช่นการถ่ายภาพมาใครที่มีรายละเอียดละเอียดมาก หรือการปรับแต่งภาพหลังถ่ายที่ยืดหยุ่นกว่าตัวคุณคิดว่าอย่างไรล่ะ มันจะเป็นก้าวกระโดดที่จำเป็นหรือแค่ความโอ้อวดของเทค อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และบอกผมด้วยว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการไล่ตามสเปคครับนี้ในสมาร์ทโฟนครับ ที่มา Gizmochina เอช ที ที พี เอส colon slash slash www gizmochina com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่ง ศูนย์ slash สองห้า slash ศูนย์ขีด lyt ขีดเก้าหนึ่งศูนย์ขีดลิขีดนีขีดหนึ่งขีดขีดสองศูนย์ศูนย์ mp ขีด sensor ขีด ทู ขีด power ขีดสองศูนย์สองหกขีด flagship slash